เจกเนช วันสำคัญในองค์พระพิฆเนศนะครับวันสังกัสตีจตุรถีประจำเดือนเมษายนนะครับตรงกับวันพุธที่ 16 นี้นั่นเองนะครับพิฆเนศวรเทวาลัยนะครับจะมีพิธีกเนศปูจานะครับผู้ศรัทธาสามารถมาทำบูชาองค์พระพิฆเนศในวันสำคัญได้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางพิฆเนศวรเทวาลัยคอยแนะนำนะครับทำการสรงสนานให้กับองค์พระพิฆเนศนะครับถวายของบูชานะครับเป็นขนมที่พระองค์ทรงโปรดปรานนะครับแล้วก็สามารถทำอารตีไฟถวายแด่พระองค์ได้นะครับในช่วงตั้งแต่กลางวันนะครับ 10 โมงไปจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยมาทำกเนศปูจาได้ด้วยตนเองนะครับและในช่วงกลางคืนนะครับเป็นพิธีใหญ่นั่นก็คือพิธีมหามังคลาอารตีนะครับโดยผมจะมานำทำพิธีสวดมนตราและถวายอารตีแด่องค์พระพิฆเนศนะครับและจบด้วยการบูชาพระจันทร์ในวันสังกัสตีจตุรถีตรงกับวันพุธที่ 16 เมษายนนี้นะครับผู้ศรัทธาสามารถที่จะเข้ามาร่วมพิธีได้ฟรีนะครับขอให้ทุกท่านบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างมีความสุขผม Master Best อาจารย์เบสทินกรเจรจาปรีดีสวัสดีครับ